วิธีการปรับขนาดรูปภาพให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ กดเข้าไปที่ App Store ของ Apple นะคะแล้วค้นหาคำว่าขนาดรูปภาพค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเจอแอปหน้าตาแบบนี้เนาะแล้วก็กดติดตั้งได้เลย แล้วก็กดเปิดนะคะ โดยที่เมนูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูไซส์นะคะ เป็นพิกเซล เป็นมิล เป็นเซน เป็นนิ้วนะคะ อยู่ที่ว่าเราต้องการเป็นอะไรเนาะ อย่างอันนี้เป็นกดตรงพิกเซลนะคะ แล้วก็กดตรงขนาดที่เราต้องการเลย เราก็นำเข้ารูปภาพตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นภาพนี้เนาะขนาด สามร้อยสี่สิบคูณสามร้อยสี่สิบ นะคะ เมื่อเลือกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการแปลงเป็น สามร้อย เนาะ ก็คือทำให้ขนาดภาพมันมีขนาดลดลงนั่นเองนะคะ เมื่อเรากดเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้เนี่ย เราก็สามารถมาปรับรูปภาพเลื่อนขยับตามที่เราต้องการได้นะคะ จากนั้นก็กดเซฟตรงนี้เนาะ เซฟไว้ที่อัลบั้มตัวจัดการไฟล์ของเรานะคะ เมื่อกดเซฟเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดปิดโฆษณาไปนะคะ แล้วเข้าไปที่ไฟล์ของเราได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปที่ไฟล์นะคะ เราก็ไปที่อัลบั้มเมื่อกี้ที่เราได้เซฟไว้นะคะ จากนั้นเราก็กดแชร์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด Save Image นะคะ ก็คือบันทึกเป็นรูปภาพเนาะ เมื่อกดบันทึกเป็นรูปภาพเนี่ย ให้กดเข้าไปดูที่อัลบั้มนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพเดิมคือ สามร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ภาพใหม่เนี่ยกดตรง i นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็น สามร้อย เนาะ ซึ่งถูกการรีขนาดหรือว่า resize เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะลองสาธิตอันใหม่นะคะ เป็นการเพิ่มขนาดหรือว่าเพิ่มไซส์นะคะ เข้าไปที่แอปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ห้าร้อย เนาะ จากภาพเดิม สามร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ขยายตำแหน่งของรูปภาพได้เนาะ แล้วก็เมื่อได้ตำแหน่งต้องการแล้วเนี่ย กดเซฟเข้าไปเหมือนเดิม มันก็จะเซฟไปอยู่ในตัวจัดการไฟล์ของเรานะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็ขึ้นโฆษณานะคะ รอแป๊บหนึ่งแล้วก็กดปิดโฆษณาไปนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวจัดการไฟล์ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็กด Save Image ไว้ในรูปภาพเลยค่ะ กดเข้าไปที่รูปภาพของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าภาพที่บันทึกมาคือ ห้าร้อย แล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการ resize เพิ่มขนาดลดขนาดได้ง่ายๆเลยค่ะ